สวัสดีครับผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็อาจารย์ นะครับวันนี้นะครับพวกผมได้หัวข้อนำเสนอมหานครอาเซียน สมาชิกในกลุ่มนะครับ1นาย Nattapon ตาดัม รหัสนักศึกษา674254019 2นะครับนายฟักรุดินหลีเซนรหัสนักศึกษา674254044 3นายอัฟดอนมันคาเขตรหัสนักศึกษา674254027และนายพนวัฒน์จินปานรหัสนักศึกษา674254037เรื่องราวของเมืองใหญ่ใน10ประเทศ10มหานครอาเซียนมีการสำรวจออกมาได้ว่าเมืองที่มีรถติดมากที่สุดอันดับ1คือกรุงเทพอันดับ2จาการ์ตาที่อินโดนีเซียอันดับ3ไนโรบาที่เคนยาแล้วก็อันดับ4คือมะนิลาที่ฟิลิปปินส์3ใน4นี้อยู่ในอาเซียนทั้งนั้นเลย ประชากรในกรุงเทพประเทศไทย มี5 ล้าน7 5 ล้าน7แสนโดยประมาณและมีประชากรแฝงอีก3กว่าล้านคนรวมมีประมาณ9ล้านกว่าคนสถิติชั่วโมงที่คนอยู่บนรถของกรุงเทพเทียบกันทั้งปีประมาณ 1,200 ชั่วโมงต่อปีการจราจรในกรุงเทพรถติดมากขนส่งสาธารณะคนก็แน่นมากแล้วก็ต้องรอกว่าจะได้ขึ้นต้องเข้าแถวก่อนรถติดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนกรุงเทพอาจเป็นเพราะชินไปแล้วการแก้ปัญหาการจราจรพูดถึงกันมานานมากแต่ก็ยังแก้ไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่ต้องการรถยนต์จาการ์ตาอินโดนีเซียลักษณะพิเศษคือจำนวนประชากรเยอะมากตัวเมืองก็ขยายออกไปเยอะมากเลยในขณะที่ระบบขนส่งมวลชนหรือระบบสาธารณะเนี่ยไม่มีหรือมีน้อยมากเลยทีเดียวรถเมล์นั้นมีบ้างแต่ว่าเรื่องของรถไฟเนี่ยยังไม่มีแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็กำลังเริ่มสร้างรถไฟฟ้าบนดินเพื่อที่จะเริ่มขนส่งคนที่เข้าออกนอกเมืองเข้าเมืองของจาการ์ตากันมากขึ้น มหานครอาเซียนมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เมืองมะนิลาเป็นมหานครผู้คนจำนวนมากมีพื้นที่เล็กกว่ากรุงเทพมหานคร 2.5 เท่าตัวแต่กลับมีประชากรมากกว่าถึง 12 ล้านคนเฉลี่ย 1 ตารางกิโลเมตรมีประชากรมากราวถึง 18,000 คนมันว่าหนาแน่นมากที่สุดในโลกตัวเลขนี้ยังไม่นับรวมประชากรแฝงที่อยู่ส่วนใหญ่อยู่ในชุมชน แออัดที่อาจจะมากกว่า 6 ล้านคนการสัญจรบนท้องถนนมากไปด้วยปริมาณรถการจราจรติดขัดเฉพาะเวลาเร่งด่วนมะนิลาสร้างรถไฟฟ้าเป็นแห่งแรกในอาเซียนเพราะอยากลดความแออัดแต่เปลี่ยนไปไม่ได้เพราะประชากรเยอะมากในรถไฟฟ้าก็ยังแออัดเหมือนเดิมเพราะคนยังเยอะเหมือนเดิมปัญหาความแออัดจึงเปลี่ยนแปลงไม่ได้
สิงคโปร์เป็นทั้งเมืองมหานครที่นี่สะอาดสวยงามเพียบพร้อมไปด้วยระบบสาธารณูปโภคอันยอดเยี่ยมการจราจรก็ไม่ติดขัดส่วนหนึ่งมาจากกฎระเบียบที่เข้มงวดการวางแผนและระบบจัดการเมืองที่ยอดเยี่ยมแม้จะเป็นประเทศเกาะขนาดเล็กแต่มีความหนาแน่นของประชากรมากคือ1ตารางกิโลเมตรมีประชากรใช้ชีวิตอัดแน่นมากกว่า 7,400 คนแต่มันไม่ใช่อุปสรรคของการพัฒนาเมืองสิงคโปร์ได้รับการจัดอันดับเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีอันดับที่ 25 ของโลก และอันดับหนึ่งของอาเซียนสิงคโปร์เป็นประเทศแรกที่เปลี่ยนขยะให้เป็นแผ่นดินขยะทั่วแผ่นดินจะถูกส่งมาโรงงานเผาให้กลายเป็นขี้เถ้าและไปถมเป็นพื้นที่เกาะเซมาเกาซึ่งคาดการณ์ว่าภายใน 15 ปีข้างหน้าสิงคโปร์จะมีพื้นที่เมืองเพิ่มขึ้นจากการถมทะเลถึง25% จากขยะที่พวกเขาทิ้ง ประชากรไม่น้อยที่โฮจิมินห์ซิตี้เวียดนาม ก็มีระเบียบวินัยจะจอดหรือลงเลยต้องไม่กีดกันหรือบล็อกทางคนอื่น จากการมีวินัยในการขับขี่ของผู้คน จึงทำให้บ้านเมืองเกิดอุบัติเหตุได้น้อย หรือถ้ามีก็จะไม่รุนแรง มหานครโฮจิมินห์ที่มีประชากรราว 7,500,000 คนอยู่รวมกันในเมืองใหญ่ที่มีราคาที่ดินสูงมาก จากเมื่อก่อนที่เวียดนามอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ ก็จะมีการขยายออกไปอยู่รอบนอกเมืองกันมากขึ้น มีการเป็นครอบครัวเดียวมากขึ้น และที่สำคัญจากที่เขาเคยอยู่เป็นบ้านติดๆกัน ไม่มีพื้นที่เขาก็อยู่เป็นลักษณะของคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์หรือคือขึ้นตึกสูงแล้วก็ ที่สำคัญจะต้องมี เช่นสระว่ายน้ำสนามเทนนิสโรงเรียนให้ลูกคือว่าเหมือนกับเป็นการสร้าง community ใหม่หรือว่าสังคมใหม่นอกเมืองของโฮจิมินห์ซิตี้เมืองที่กำลังขยายตัว มากขึ้นตามจำนวนประชากรทำให้โฮจิมินห์กลายเป็นมหานครแห่งอพาร์ตเมนต์หรือตึกสูงในไม่ช้า ลาวมีประชากรประมาณ 7 ล้านคน และ 750,000 คนอยู่ในเมืองหลวง เริ่มมีรถติดจากก่อนไม่เคยมี เพราะถนนในเมืองมีน้อย โดยเฉพาะในเวียงจันทน์อนาคตอาจจะขยายเมือง แต่ตอนนี้ยังไม่มีโครงการรถเลยติดมาก เพราะทุกคนมีรถส่วนตัว การขับขี่จักรยานยนต์ก็ไม่ค่อยมีวินัย เพราะทุกคนรีบเหมือนกันหมดก็เลยทำให้รถติด เมื่อประเทศเปลี่ยนแปลงเมืองหลวงที่เปลี่ยนตามไปด้วยหลังเข้าเป็นสมาชิกองค์การค้าโลกหรือ WTO สปป.ลาว เร่งพัฒนาตัวเองทุกด้านตั้งเป้า ประเทศจะต้องหลุดพ้นสภาพ หรือไม่ก็จะหา ให้ได้ภายในปี 2563 เมืองขยายตัวราคาที่ดินใจกลางเมืองถีบตัวสูงขึ้นไม่เกิน 10 ปีข้างหน้า พื้นที่กว่า 25 ไร่ของเกาะดอนจันทน์ ริมแม่น้ำโขงของนครเวียงจันทน์จะถูกเนรมิตให้เป็นสัญลักษณ์แห่งใหม่ของเมืองหลวงและเปลี่ยนให้เวียงจันทน์เป็นมหานครแห่งความทันสมัย เป็นเวียงจันทน์ที่หรูหราอลังการและทันสมัยเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวที่ก้องโลกอย่างมารีนาบายเซนส์ในสิงคโปร์เมืองที่เงียบสงบและงดงามนี้จะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการค้าการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เกินกว่าจะคาดเดาได้อีก บรูไนดารุสสลาม เป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในอาเซียน คือราว 400,000 คน ประชากรในเมืองหลวงราวกว่า 200,000 บรรดาเสรีเบกาวัน มหานครที่ไม่เคยมีปัญหารถติด คนใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่ต้องรีบเร่ง 1 ใน 3 เป็นทำงานข้าราชการที่เหลือทำงานบริษัท เอกชน ซึ่งทำธุรกิจกับรัฐบาลชีวิตเรียบง่าย สุขสบาย มั่นคงและปลอดภัย และเพราะ ชาวเมืองส่วนใหญ่เป็นมุสลิม จึงห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์และเนื้อหมูโดยเด็ดขาด มหานครแห่งนี้ไม่มีย่านแสงสีความบันเทิงยามค่ำคืน เป็นมหานครแห่งความเงียบสงบอย่างแท้จริง มาเลเซีย โดดเด่นด้วยอาคารแฝดเปโตรนัส ความสูง 451 เมตร ใต้ตึกหอคอยคู่แห่งนี้คือพลเมืองอันหลากหลายชาติพันธุ์ เชื้อชาติมาเลเซียประมาณครึ่งหนึ่งทั้งหมด 3 ล้านคน 1 ใน 4 เป็นชาวจีนที่เหลือเป็นเชื้อชาติอินเดีย และอื่นๆรวมกันพลเมืองราว 2 ล้านคน ซึ่งอยู่รวมกันอย่างกลมกลืน ไม่แปลกที่ป้าย กำกับราคา มีภาษากำกับอยู่ทั้งสามภาษา คือ ภาษามาเลเซีย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน มหานครกัวลาลัมเปอร์จึงเป็นมหานครแห่งความหลากหลายชาติพันธุ์ ไม่ว่าพลเมืองของแต่ละประเทศจะพร้อมหรือไม่ สภาพทางเศรษฐกิจของประเทศจะเป็นอย่างไร สภาพแวดล้อมและสังคมเข้มแข็งทัดทานกับความเปลี่ยนแปลงแล้วหรือไม่ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2558 ประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นและนำพาการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ที่จะส่งผลกระทบทางด้านดีและด้านร้ายไปทั่วทั้งภูมิภาค พรมแดนทางเศรษฐกิจจะเปิดเป็นวัฒนธรรมจะถูกเปลี่ยนร่วมและความมั่นคงจะถูกสร้างขึ้นร่วมกันกับทุกสิ่งค่อยๆเกิดขึ้นช้าๆ แต่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ประโยชน์ที่ได้รับ ได้รู้สภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ของสังคมทางการเมืองในแต่ละประเทศ 2. การรวมตัวของอาเซียนนั้นทำให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้น 3. ได้รู้ถึงการใช้ชีวิตของแต่ละประเทศ ด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรมสังคมเมืองต่างๆ 4. ในแต่ละประเทศสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของสถานการณ์รถติดได้เป็นอย่างดี เพราะผู้คนในประเทศปฏิบัติตามกฎระเบียบของจราจรอย่างเคร่งครัด 5. ได้รู้ความแตกต่างของแต่ละประเทศในอาเซียน 6. การรวมตัวของอาเซียนทำให้เศรษฐกิจ ผู้คน วัฒนธรรมเชื่อมโยงกันได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว และง่ายกว่าที่เคยมีมาในยุคสมัยใด ราวกับเป็นประเทศเดียวกัน 7. อาเซียนทำให้ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติสามารถใช้ชีวิตอยู่รวมกันอย่างสันติภาพสันติภายใต้กฎหมายของเมืองใหญ่ในแต่ละประเทศ 8. ได้รู้ในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นในอนาคตของแต่ละประเทศในอาเซียน 9. ทำให้ทราบถึงข้อดีและข้อเสียแต่ละประเทศต้องการจะปรับปรุงแก้ไข 10. ทำให้รู้ว่าในแต่ละประเทศกำลังเผชิญปัญหากับอะไร ไม่ว่าจะเป็นรถติดในเมืองหลวง พื้นที่อยู่อาศัยที่มีอยู่จำกัด
ประชาคมอาเซียนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ข้อ 1 พรมแดนทางเศรษฐกิจจะถูกเปิด วัฒนธรรมจะถูกแลกเปลี่ยน หลอมรวมและมีความมั่นคงจะถูกสร้างขึ้นร่วมกัน ข้อ 2 ถ้า 10 ประเทศรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น ภูมิภาคจะเข้มแข็งและเป็นพลังใหม่ของเศรษฐกิจโลก ข้อที่ 3 เกิดความหลากหลายในการใช้ชีวิต หากมีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตร่วมกัน เนื่องมาจากความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความสามารถ ข้อ 4 ในปี 2568 การพัฒนาด้านคมนาคมจะมีความเข้มแข็งมากขึ้น เป็นสิ่งสำคัญในการเคลื่อนย้ายประชากรสินค้าและบริการต่างๆ ข้อที่ 5 การเปิดอาเซียนนั้นอาจทำให้เกิดการค้าเสรีที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ข้อ 6 การมีวัฒนธรรมที่สอดคล้องกันจะทำให้เกิดประโยชน์ด้านการค้า ข้อ 7 กุญแจสำคัญในการเติบโตของอาเซียนนั้นคือ การเชื่อมโยงภูมิภาค พัฒนาธุรกิจดิจิทัลและขยายสังคมเมือง ข้อ 8 อาจทำให้อาเซียนเป็นศูนย์การค้าที่มีความสำคัญต่อโลกมาก เพราะแต่ละประเทศมีความอุดมสมบูรณ์มากในด้านทรัพยากรต่างๆ